สวัสดีครับนานา วันนี้มาตกปลานะครับ ก็ ไม่รู้จะได้หรือเปล่านะครับ มาชมกันโอ้เหยื่อแถนะครับ เดี๋ยวจะมี เทคนิคมาแนะนำนานานะครับ สำหรับท่านที่ยังไม่รู้นะครับ ว่าถ้าเหยื่อแถจะทำยังไงนะครับเดี๋ยวลองดู action ใหม่นะครับ เหยื่อตัวนี้ ในวิดีโอเนี่ยมันจะแถไปทางซ้ายนะครับกินน้ำไปทางซ้ายเป็นส่วนใหญ่นะครับ วิธีแก้ไขก็คือ หันเหยื่อเข้าหาตัวเรานะครับ แล้วก็ดัดห่วงไปทางขวาเล็กน้อยนะครับ ดัดห่วงไปทางขวาเล็กน้อย ไม่ต้องเยอะนะครับถ้าเยอะมันก็จะกินไปทางขวาแทนนะครับ มาเราดูกันครับว่ามีการเปลี่ยนแปลงหรือเปล่า พัน เมื่อสักครู่นี้ดัดไปทางขวาเรียบร้อยแล้วนะครับมาชมกันครับ ยังกิน แถไปทางซ้ายอยู่นะครับ ยังแถไปทางซ้ายอยู่เดี๋ยวดัดใหม่ ดัดไปทางขวานะครับ หันเหยื่อเข้าหาตัวเราดัดไปทางขวา <coughs> เดี๋ยวชมกันครับ ดีขึ้นนะครับแต่ยังไม่พอใจนะครับเอาอีกสักหน่อยนะครับดีขึ้นเดี๋ยวลองดูแอคอีกที อ้าวแต่ก็ดีขึ้นละ อ๋อดีขึ้นเลยนะครับดีขึ้นละ ใส่เมื่อสักครู่นี้โดน อะไรติดมา ดีแล้วนะครับก็เก็บความรู้เล็กๆน้อยๆมาฝากนาๆนะครับเผื่อสำหรับท่านที่ยังไม่รู้นะครับ ซื้อเหยื่อจีนเหยื่อญี่ปุ่นมานะครับใช้ได้หมดนะครับ ขอบคุณที่ติดตามรับชมนะครับขอบคุณครับ